สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่าน วันนี้ลุงมีงาน DIY มาอีกหนึ่งชิ้นแล้ว แท่นลับมีด หรือว่าเครื่องลับมีดนั่นแหละ โดยใช้ไฟฟ้า 12 โวลต์ได้ไฟ 12 โวลต์เป็นงาน DIY ของลุงเขียวเขา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ลุงได้จัดการเตรียมของเตรียมอะไรมาพร้อมแล้ว แล้วก็ ขึ้นชิ้นงานไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวลุงก็จะไปประกอบแล้วก็ดูไปพร้อมกับลุงเลย ไปดูกัน ลุงได้มอเตอร์ ปัดน้ำฝนมาตัวนึงนะมันเป็นของเก่า นะลุงก็ไม่รู้มันใช้การได้หรือไม่เพราะว่าลุงไปจี้แล้วมันช้าเหลือเกิน ต่อไฟดูอะ กับเฟืองเก่ามันเนี่ยลุงก็ถอดเฟืองมันออกไปแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะเลื่อยมันออกเลยเนี่ยลุงก็เลื่อยไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวจะโค้งเลื่อยโค้งตามนี้เลยเหลือไว้แต่เอาเนี่ยใช้แต่มอเตอร์มันล้วนๆละ เดี๋ยวลุงก็จะเลื่อยมันแล้วก็เดี๋ยวจะหาไม้อัดมาทำเป็นขาตั้งรองกันนี่ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะอยู่ใต้ล่างเดี๋ยวลุงก็ใบ เลือกใบนั่นนะลุงเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูใบกันอีกทีก็ได้ เอาเดี๋ยวลุงขอเลื่อยอันนี้ก่อน ขั้นตอนต่อมาลุงก็จะเจาะรู เอาเนี่ยรอบเส้นรอบวงประมาณเนี้ยเนี่ยลุงก็วัดแล้ว ลุงวัดแล้ว8เดี๋ยวมันมีอันนี้อยู่เอาตามนี้ดีกว่า เส้นรอบวงก็ประมาณเดี๋ยวลุงขอวัดแป๊บนึง5.7 เซน 5.7 ลุงก็จะขีดวงประมาณนี้แหละเดี๋ยวลุงก็จะหาวิธีเลื่อยก่อน แล้วลุงก็จะเอาส่วนเนี้ยสวมเข้าไป แล้วก็ จะทำเป็นแท่นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ ประกอบไม้ตั้งขึ้นมาเนี่ย ประกอบเลื่อยเอาเลื่อยไม้อัดนี่แหละแล้วก็ทำพื้นให้มันกว้างนิดนึง เนี่ยไอหัวมอเตอร์ก็ จะตั้งอยู่ภายในวงนี่แหละ เนี่ยก็วางเทินขึ้นมา นี่ แล้วมอเตอร์ก็จะห้อยอยู่บริเวณนี้ แกนมันก็จะโผล่ขึ้นไป แล้วลุงก็จะใส่นั่นแหละเดี๋ยวนู่นน่ะหัวปั่น เนี่ยหัวเนี่ยลุงก็เตรียมไว้แล้ว เตรียมเดี๋ยวแล้วลุงก็จะเอากระดาษทรายมาแปะบริเวณนี้เนี่ย เนี่ยมันก็จะปั่นอยู่หัวมันก็อยู่บริเวณนี้ แล้วก็สายไฟมันก็อยู่เนี่ยลุงก็ต่อสายไปเป็น12 โวลต์ 12 โวลต์ก็ลุงก็ต้องหาอะไรเนี่ยมันมี เอาสายไปก็ไปเสียบเอาแต่ก็ต่อเป็น12 โวลต์นั่นแหละ แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วเราก็จะลับมีดกันได้นั่น แต่ลุงก็ต้องใช้เวลาเลื่อยไม้เลื่อยนู่นเลื่อยนี่หา อุปกรณ์มันยังไม่ครบอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวลุงก็ต้องขอเวลาหาวิธีเจาะนี่ก่อน เจาะวงเนี่ยอ้าวได้เดี๋ยวลุงเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกัน มาถึงขั้นตอนการกัดรูนะเอาลุงก็ใช้นี่แหละ เครื่องเซาะร่องของลุงอะ DIY ของลุงเขียวนะเอามาลองใช้งานกันเลย เอาใช้ใบกัดเล็กเนี่ยไม่รู้มันจะกัดดีป่ะไม่รู้นะลุงว่าลองดูใบเล็กก่อน ถ้ามันกัดไม่ดีลุงก็จะเปลี่ยนไปใช้ใบใหญ่ เอาละมันก็ดังได้นะเดี๋ยวลุงขอตีวงก่อนลุงลืมตีวง แต่จะไม่พอเอานะหน้าไม้อ่ะ อ้าวมันก็พอได้อยู่นะกัดรู มันอาจจะฝีมือไม่ค่อยดีสักนิดนึงมันก็สวมได้เลย อ้าวเนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะยึดน็อตหรือจะยังไง เนี่ยมันก็ได้อยู่ มันก็ไม่กลมเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็อุดรูไปแล้วมันก็บางทีลุงก็อาจจะเอาซิลิโคนหรืออะไรมายิงตรงขอบนี้ไว้ ให้แท่นมันยึดติดอยู่เดี๋ยวลุงก็จะตัดให้เป็น4ช่อง 1 2 3 4แล้วก็มาประกอบข้างกันดูเดี๋ยวดูกันต่อไป ส่วนนี้นี่ลุงก็ขีดแล้วส่วนฐานมัน แป้นมันก็จะวางสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละนี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ เดี๋ยวลุงก็ขีดให้ซึ่งที่ประมาณนี้นี่ ใจกลางนี่เลยแล้วลุงก็จะยึดน็อตหรือว่าจะอะไรหาแคมรัดเอาก็ได้ เวลาเราจะไปฝนมีดตรงไหนเราก็ยกไปได้เลย เดี๋ยวลุงขอเลื่อยส่วนนี้ก่อนแล้วว่า ส่วนกล่องตัวเนี้ยมันยังขาดอีกหนึ่ง เดี๋ยวลุงจะเลื่อยตัวนี้อีกหนึ่งตัว เนี่ยขนาดไหนลุงก็ยังไม่ได้ กะไปมั่วๆก่อนเดี๋ยวเรามาชี้แจงกันอีกทีนึง เอาลุงมาพื้นฐานมันเนี่ยขอให้มันใหญ่ไว้ก่อนพอดีมันมีสี่เหลี่ยมอยู่แล้วมีฉากอยู่แล้วลุงก็วัดตามนี้เลย ก็แต่งขอบวันนี้แหละส่วนตัวล็อกมอเตอร์เนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะใช้กาวแท่งนี่ ให้ล้อแล้วก็ยิงยึดแล้วมันน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าลุงจะยิงทั้งสองฝั่ง ด้านบนด้านล่างมันก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวลุงขอทำความสะอาดมันแป๊บนึง ทำความสะอาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมายิงกาวก่อน ละลุงก็ได้ยิงกาวละกาวแท่งนี่ยิงมารอบละ ทั้งด้านบนด้านล่างนี่ เผื่อเราจะถอดออกมามันก็จะได้ถอดง่ายถ้าลุงจะไปเอากาวชนิดอื่นนะมันอาจจะถอดยาก เดี๋ยวก็ลุงก็จะยิงประกอบส่วน ฐานมัน เดี๋ยวลุงขอประกอบแล้วก็ มาดูกัน เดี๋ยวลุงจะตั้งโค้งด้วยแล้วลุงจะเอากาวแท่งยึดไว้ก่อนแล้วก็จะไล่ตีตะปูที่หลัง ยึดโค้งยึดโค้งก่อนเพราะว่า เดี๋ยวว่าเราตีตะปูไปแล้วมันจะโยกคอนไม่แน่นหนาลุงก็จะใช้กาวแท่งเนี่ยยึดไว้ก่อน เพื่อความมั่นคง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขัดรอบๆก่อน เอาละมันนะเนี่ยลุงก็เอารูปทรงมาวางมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าดูมันจะบิดจะเบี้ยวไปนิดนึงนะแม่ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่เลยลุง ไม่ได้เช็คให้ดีลุงก็เช็คกับอันนี้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้จับฉาก มันก็เลยเพี้ยนไปนิดหน่อย เอาแต่มันก็ดูโดยรวมเอา อย่าไปดู ให้มันละเอียดดูโดยรวมมันก็ดูดีนิดนึง เดี๋ยวลุงก็จะต่อสายไฟ เอาสายไฟไปไว้ด้านในเนี่ยเราจะทำลุงไปได้ไปเก็บ สวิตช์เก่าเข้ามาอันนึงเอาไปไหนไว้ลุงเอามาอยู่ สวิตช์เก่าแล้วลุงก็จะเอาติดตั้งสวิตช์บริเวณนี้แหละ เอาเดี๋ยวจะทำการติดเจาะรูติดตั้งสวิตช์ต่อสายไฟไว้สักนิดนึงต่อสายไฟเอาไปไว้ด้านใน เจาะรูลงไปเก็บสวิตช์ไว้ ปิดเปิดอยู่ด้านข้างนี่แหละหรือว่าจะเอาต่ำๆนิดนึงเพราะว่า มันจะบดบังอันนี้ส่วนจานอ้าวละเนี่ยส่วนพื้นฐานมันก็ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะลุงก็จะยึดตะปู ตีตะปูยึดเข้าไปอีกทีนึงกันว่ากาวมันอาจจะเสื่อมคุณภาพได้ เอาละเดี๋ยวจะไปดูส่วนอื่นกันต่อ เดี๋ยวลุงขอเวลาเจาะรูสักครู่นึง มาถึงขั้นตอนใส่สวิตช์อ้าวนี่เขาก็จะมีลุงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไฟฟ้าอะไรเท่าไหร่ละ แต่ลุงก็เอาตามตัวเลขเขาเนี่ยเขาจะมีอยู่ ลุงก็ยังไม่เห็นลุงก็ต้องใช้แว่นขยายส่องเอาเนี่ย เอา2กับ3มันจะรวมกันเอา1 1อยู่ด้านซ้ายมือนะอ้าวนะเดี๋ยวไม่ชัด1อยู่ซ้ายมือนั่นนะอ้าวก็แยกอีกซ้ายอีกเส้นหนึ่ง จะบวกหรือลบอะไรนั่นแหละ แต่2 3เนี่ยรวมกันเอานะลุงก็จะปัดกีกันตามนี้แหละ ตาลุงก็ไม่ค่อยเห็นลุงก็ต้องใช้แว่นขยายส่องเอาเนี่ยเอาเดี๋ยวลุงก็จะบัดกีเอาตามนี้แหละ เดี๋ยวลุงขอบัดกีสักครู่นึงเดี๋ยวมาลอง สวิตช์ด้วยกันเอาลุงก็ลองเอาจานมาวางดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ใช้กาวอีพ็อกซี่นี่แหละ เพราะว่า ด้านในเนี่ยมันไม่เท่ากันลุงก็ไปหา บูทหาอะไรมาเทียบเอามันก็จะหลวมนิดๆเนี่ยงงแงงงแงอ้าวเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ปรากฏว่าสวิตช์มันเสียนั่น ลุงก็เลยเล่นต่อนี่เลย ต่อเอาตรงเลยแล้วก็ไปใช้สวิตช์ของ power supply แทน แล้วลุงเดี๋ยวลุงก็จะหาปลั๊กตัวผู้ตัวเมียมาเสียบ เอานั่นแหละตามนั้นเลย เดี๋ยวลุงก็จะยึดมันสักนิดนึงตอนเนี้ยแล้วลุงก็จะอัดกาวเข้าไป อัดกาวนี่ตามมุมเนี่ยเผื่อไว้ถอดสักนิดนึง จะอัดไม่แน่นมาก เดี๋ยวจะไม่ลองตีตะปูดูว่ามันจะแข็งแรงดีไหมอ่ะเดี๋ยวลุงก็จะ ใช้สีโป๊แทนละ เพราะว่าลุงจะ ขี้เกียจผสมอีพ็อกซี่เพราะว่าสีโป๊มันปลายปลายปลายนิดเดียวเพราะว่าลุงมีสีโป๊อยู่ เอาละเดี๋ยวลุงขอ เก็บสายพันสายก่อนสักครู่นึงแล้วยิงบริเวณนี้เดี๋ยวมาแปะใบกัน เดี๋ยวลุงลองพันละลองเปิดสวิตช์ดูสิ อ้าวนี่หมุนละ นั่นแต่รอบมันจะจัดสักนิดนึงนะลุง ถ้ามันปัดน้ำฝนนะมันจะช้าแต่เนี่ยมันไม่ได้มีเฟือง ปัดน้ำฝนเลยมันก็จะเร็ว จีเลยลุงใส่ใบไปไม่รู้มันจะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวขอเวลารอกาวร้อนหน่อยลุงจะยึดสักนิดนึง ไม่รู้ลุงจะ คายให้สายดินมันหลวมๆเนี่ยไม่รู้มันจะวิ่งช้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน เอาละน่ะ หินเครื่องลับมีดของลุงก็เสร็จแล้ว DIY ลุงเขียวลุงตัดสินใจแล้วเอาเปลี่ยนเป็นกาวร้อนเลยมันอยู่ใกล้มือดีกาวแท่งร้อนเนี่ยแหละลุงก็ยิงยิงยิงมันยัดเข้าไปแล้ว มันอาจจะโค้งเคงงนเงินนิดนึงก็ ลุงก็ จะดัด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 มันดู โอ้เดี๋ยวลุงขอดัดสักครู่นึง มันยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นั่นกาวอ่ะ หมุนมันก็ตรงก็ได้นะลุงก็ยิงขอบนี้ยิงแล้วลุงก็ไม่ยึดแน่นเผื่อว่าสายมันอาจจะขาดจะอะไรเอาเนี่ยลุงก็ไปใช้ เศษกระดาษทรายนั่นแหละลุงก็เก็บมาเหมือนกันแล้วน่ะ แบบประหยัดเลยเอาเดี๋ยวลุงจะลองเปิดสวิตช์ดู อ๋อน่ะรอบมันก็จัดแล้วนะลุงก็ เดี๋ยวจะลองฝนมีดดูก่อนมาละ ไม่รู้มันจะได้ผลไหม เดี๋ยวลองกันเลย ว่ามันสะดุดไปนิดมันเป็นรอยต่อถ้าใช้กระดาษทราย ทั้งแผ่นเลยมันก็คงจะดีกว่าละ เพราะว่ามันจะไม่เป็นรอยต่อ นั่นนะมันเป็นรอยต่อลุงก็เดี๋ยวลองดูที่ว่ามันเป็นยังไง ถ้าไม่เช่นนั้นลุงก็ต้องจะไปหามาใหม่ละ หามาแปะให้เป็นทั้งแผ่นต้องลงทุนซื้อสักแผ่นนึง โอ้นี่มันเป็นรอยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยรอยต่อมันอ่ะ มันก็พอจะใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะน่ะ เอาเดี๋ยวลุงขอเวลารับสักครู่นึงแล้วก็ลองดูก่อนเดี๋ยวขอเวลาลองสักแป๊บนึง มันก็ตรงแล้วนะนี่มันก็รับได้ ลุงก็ทดสอบดูแล้วมันก็คมใช้ได้เลย เอาละงานลุงก็เสร็จแล้วงานวันนี้งาน DIY เราก็ รับมันแผ่วๆแล้วกันอย่างนั้นน่ะเพราะว่ารอบมันจัดไปนิดนึง ลุงก็งง เอาละเอานี่ งานลุงเรียบร้อยไปอีกหนึ่งชิ้นงานวันนี้เครื่องลับมีด แท่นลับมีด งาน DIY ของลุงเขียวอ้าวนั่น ต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ลุงเขียวก็จะนำสาระดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีก ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี